สวัสดีครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันเช้าวันนี้นะประมาณตอนนี้ประมาณ7 โมงตรงนะครับ ผมมาจากกรุงเทพนะครับ วันนี้วันที่ 18 กันยายน 2559 ครับ พอดีตื่นเช้านะตื่นตั้งแต่ตี 5แล้วครับขับรถมาจากจังหวัดอยุธยา จังหวัดอ่างทองนะครับ ผมก็เลยจะมาแวะชิม น่าจะเป็นซีซั่น3แล้วครับ ลุงชิดอาหารป่านะครับ เปิด7 โมงเช้าครับ ได้พาเพื่อนๆไปชิมนี่ครับลุงชิดอาหารป่า ขับรถมาทางหลวงนะครับ จะเจอป้ายตลอดนะครับลุงชิดอาหารป่า อาหารเขาไม่แพงนะครับ แล้วก็อร่อย อร่อยถูกปากลุงเด่นครับ ผัดเผ็ดงูเห่ามีหลายเมนูครับ ซุปหางวัว นะครับ เดี๋ยวลองพาไปดูครับ ขับมาเรื่อยจะเจอครับร้านอยู่ข้างทางร้านเล็กครับ แต่ว่าอร่อยนะ ได้ผ่านไปผ่านมาต้องแวะมาชิมครับร้านนี้ครับผมการันตีให้ ครับ ถนนมันเป็นถนนสายเอเชียนะครับ มุ่งหน้าตอนนี้อยู่จังหวัดสิงห์บุรีมุ่งหน้าไปจังหวัดชัยนาทแล้วก็จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ขึ้นเหนือแล้วนะครับ นี่ครับถึงแล้วครับ ร้านลุงชิดอาหารป่า เขาบอกเปิด7 โมงเช้านะตอนนี้ก็7 โมง 5 นาทีพอดีเลย ครับ ซุปหางวัวงูเห่าปลาไหลเก้งโอ้โห ครับ ชะลอชะลอนะครับ โอ้มีคนมากินแล้วเนี่ย ครับ ร้านแกก็จะเลี้ยวไปตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้เองนิดเดียวตรงนี้ครับเนี่ย ผมมากินบ่อย ถ้าผ่านมาต้องแวะชิมครับ ไม่รู้ว่าร้านเขาเปิดหรือยังนะเพราะมันเพิ่งจะ7 โมงเอง เดี๋ยวถามก่อนนะครับว่าเขาเปิดหรือยังร้าน ครับ มาถึงเปิดแล้วครับ7 โมงนะ7 โมงกว่า มาร้านนี้ต้องผัดเผ็ดงูเห่าเหมือนเดิมไหมนะ ผัดเผ็ดงูเห่า ยังมีแกงป่า เยอะนะครับ นะครับ เมนูก็ไม่แพงนะครับ60-70 บาทเองครับ ผัดฉ่าปลาช่อนปลาตึกช่วงนี้มันมีอะไรแนะนำไหมครับ
มีต้มแก้วต้มหางวัวตะภาพวัวไหล ไข่ปลาสลิด
ไข่ปลาสลิดทำอะไรกินครับ
ต้มยำได้อย่างเดียว
ต้มยำไข่ปลาสลิด
ต้มไข่
แล้วก็ผัดเผ็ดงูเห่า เอาสองอย่างพอครับ ต้มยำไข่ปลาสลิดนะครับ แล้วก็ วันหลังผมจะมาชิมตะภาพ <laughs> นะครับวันนี้ชิมนี้ไปก่อน จะรอดูหน้าตาของอาหารครับเราไม่แพงนะ100 กว่าบาทครับถ้ากิน ซุปหางวัวแพงสุดก็100 เดียวนะครับ ครับนี่ครับ ลุงชิดอาหารป่านี่ครับถ้าใครมาจากกรุงเทพก็จะเป็นขาเข้ากรุงเทพลอดใต้สะพานตากฟ้านะครับ อยู่ติดปั๊ม แก๊สนะครับ ข้างป้อมตำรวจทางหลวง นะครับลองอ่านดูนะครับ ครับผมนี่ครับมานะครับหน้าตาของต้มยำไข่ปลาสลิดนะครับ ว้าว ครับไข่ปลาสลิดต้มยำนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมมาต้องสั่งหน่อย ผัดเผ็ดงูเห่า ผัดแบบแห้งๆนะครับ นี่ครับ เจ้านี้อร่อยจริงสะใจลุงเด่นเลย เสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียวนะครับข้าวสวยร้อนๆนะครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับนี่ครับ หน้าตาของ เช้านี้กินแค่นี้พอเนาะเดี๋ยวก็เดินทางกลับเชียงรายครับ ถึงเวลาชิมนะครับ ผัดเผ็ดงูเห่านี่มาต้องชิมนะครับ ตอนเช้าบรรยากาศดีครับจังหวัดสิงห์บุรี เข้มข้น อยู่บ้านผมก็ไม่ได้กินนะงูเห่าแต่ว่ามากินเจ้านี้เขาสับละเอียดแบบไม่มีกลิ่นของงูครับ อร่อย อร่อย <coughs> บรรยากาศดีตอนนี้ฝนกำลังตกใหม่ ชิมดูต้มยำไข่ปลา ว้าวอร่อย เห็นไหมครับ ว้าว ไข่ปลา อร่อย แถวนี้สงสัย ปลาสลิดจะเยอะเนาะ ไข่ปลาเขาเลยมีขายเยอะ โอ้ยโล่งเลยครับ โล่งเลยสดฮ้อนๆ อร่อยเต็มคำ อร่อย ผัดเผ็ดงูเห่า ข้าวจานโตมากนะ หมดไหมลองคิดดู ว้าว พวงไข่ หวาน สดร้อนๆตอนเช้า ใช่เลยอะ อร่อยมาก ผัดเผ็ดงูเห่าเขาจะใส่ใบกะเพราพริกหนุ่ม หั่น ถ้ามากินกันหลายๆคนก็ไม่แพงนะเมนู ข้าวราด เก้งกวางนกกระจอกเทศจระเข้ปลาไหล50 บาทเอง ไข่ปลาสลิด หนม ใครได้ผ่านมาต้องชิมนะครับร้านนี้ ผมแนะนำเนี่ย ผัดเผ็ดงูเห่า ให้เยอะแล้วเนี่ยปลาสลิดไข่ให้เยอะมากเลย เยอะมากยังไม่หมด มีอีก ไข่เยอะเลย ไข่ปลาสลิดร้อนๆต้มยำนะครับ อร่อยเต็มคำ ว้าว ต้มยำ80 บาท โอ้ เห็นสวรรค์อยู่ลำไรครับ โอ้ ยอด โอ้สะใจ ผัดเผ็ดงูเห่า
ตอนแรกว่าจะเอาผ้าออกไปตากข้างนอกโอ้ยที่ไฟดับอ่ะ ฟ้าผ่า
เหลือข้าวนิดหน่อย กินหมดคงไม่ไหว ขับรถไกลๆครับ แต่ก็ไม่แน่นะกินไปยังติดลมอยู่ครับ เห็ดงูเห่า หอม แถวจังหวัดสิงห์บุรี ลพบุรีพวกเนี้ยทำแกงป่าแกงเผ็ด อร่อย ผัดเผ็ด เขาจะมีสูตรในการตำเขาแบบ อร่อยครับ พูดถึง แกงป่าผัดเผ็ดพวกเนี้ย ต้องอยู่จังหวัดแถวเนี้ยลพบุรีสิงห์บุรีนะ อ่างทอง สิงห์บุรีนี่ก็ งูเห่าเขาก็เยอะนะ ดูสารคดีบางเรื่อง ชาวบ้านไปจับมากันวัน อยู่ตามคันนา ไข่ปลายังเหลือเยอะนะครับ ไข่ มาก เมนูนี้ถ้าเป็นกับแกล้มนะ สวรรค์เลยครับ นี่นะถ้าเป็นกับแกล้มนะนี่นะถ้าเป็นกับแกล้ม ใช่เลย
ผ้ามันไม่ทนแดด
เพราะว่ากินกับข้าวต้องรู้สึกรู้มันอร่อยขนาดนี้ครับถ้าเป็นกับแกล้มใช่เลย สดร้อนๆ
มาเลยอ่ะ อยู่ใกล้แม่มากี่วันแล้วไม่กลิ่นแม่มันไม่กลับมาเลย
ว้าว สุดยอด
ที่ข้างป่า เป็นที่เสื้อผ้าแล้วก็
เมื่อคืนไปนอนแถว จังหวัดอ่างทองครับ เลยบขส.อ่างทองไปหน่อยหนึ่งเจอโรงแรม คืน มี400กับ500 400ห้องแอร์มีทีวีไม่มีตู้เย็นนะครับห้อง500มีตู้เย็นมีแอร์ มีอะไรไม่รู้เขาบอกแต่ผมเอาห้อง400มานอนคนเดียว จอดรถเสร็จปุ๊บเราพอเดินมา พี่มากี่คนมาคนเดียวครับ ผมถามว่าค่าห้องเท่าไหร่เขาบอก400กับ500โอเคเขาบอกว่า พี่ นวดก็ได้นะ2 ชั่วโมง300ตอน5 ทุ่มกว่า ตอน5 ทุ่มอ่ะ2 ชั่วโมง300แล้วพี่อย่างอื่นก็ได้นะต่อราคาเอาเอง <laughs> ผมตกใจเลย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ อร่อยครับผ่านเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับเชียงรายนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับใครอยากเป็นเพื่อนทาง Facebook ก็ผมจะเอาลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ ใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่อย่าลืมกด Subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับเดี๋ยวพากลับมาเชียงรายนะครับ บ๊ายบาย อิ่ม